ก็กลับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเพิ่มยอดแชร์บนคลิป Facebook นะครับผมก็ครับผมก็ตามผมมาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะครับผมอ่า กดเข้าไปได้เลยนะครับผม อ่าส่วนหน้าตาผู้ให้บริการ เค เอ็ม social นะครับผมว่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมใครที่เคยสมัครการใช้งานแล้วนะครับผมกดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยกดสมัครใช้งานนะผมกดสมัครใช้งานตรงสีเขียวนี้ได้เลยนะครับผม อ่าส่วนด้านในครับผมก็จะลงชื่อผู้ใช้นะครับผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้แล้วก็รหัสผ่านยืนยันนะครับผมตรงนี้ ให้ใส่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมติ๊กด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานได้เลย แต่ถ้าใครที่มี Gmail อยู่แล้วหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับผมก็ตรงนี้ก็สามารถกดล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม หน้าสมัคร หน้าสมัครการใช้งาน เค เอ็ม Social นะครับ ชื่อก็ใช้ไปเลยนะครับผม อ่าส่วนหน้าตาหลักครับผมแพลตฟอร์มก็มีประมาณนี้แล้วผมก็จะมีทั้ง Facebook แล้วผม ติ๊ก Instagram นะผมแล้วก็ YouTube นะผมแล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาเพิ่มยอดแชร์คลิปบน Facebook นะผมก็กดที่ Facebook เลยนะครับ อ่าหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกได้เลยนะครับผม ส่วนบริการตรงนี้คุณก็เลือกได้เลยนะครับผมว่าใช้บริการอันไหนนะครับ เป็นอันแรกนะครับผม อ่าลิงก์ตรงนี้คุณก็สามารถไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มยอดได้เลยนะครับ คุณก็มาวางนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนจำนวนตรงนี้คุณก็สามารถใส่ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมจำนวนผมขอเลือกเป็นร้อยหนึ่งนะครับ เวลาเขาจะลงค่าเวลาเฉลี่ยมาให้แล้วนะผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะผมว่าเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ อ่าแต่ถ้าใครยังไม่กดสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาอ่านรายละเอียดทางด้านขวาก่อนได้นะครับผมตรงนี้ ก็กดสั่งซื้อนะผมแต่ผมขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อเสร็จนะครับผมตรงนี้ก็ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะครับผมตรงนี้เป็นหน้าแถบสีเขียวนะครับผมก็เป็นหน้าเสร็จสิ้นแล้วนะครับมาตรงนี้ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อเราดีกว่านะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อเรานะครับผมก็จะมีทั้ง ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ลิงก์ของเรานะครับผมแล้วก็เขียนว่าเราดำเนินการนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับผม ดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับผม แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราก็มีสามหลักๆนะครับผมก็มีทั้งพร้อมเพย์นะครับผมแล้วก็ TrueMoney Wallet นะครับผมแล้วก็คริปโตนะครับ ตรงนี้แต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมนะครับผมก็สามารถมารายละเอียดตรงนี้ก่อนได้นะครับผมก่อนกด ยอดเงินเติมไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะผมว่าเครดิตการเติมเงินนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะติดต่อแอดมินนะผมแล้วแอปช้าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถมาติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ การติดต่อแอดมินนะผมก็สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมหรือว่าสแกนไลน์ไปก็ได้นะครับผมตรงนี้ คิว อาร์ Code นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าตัวช่วยเหลือนะครับผมก็จะมีทั้งหมดหมู่นะครับผมแล้วก็แจ้งปัญหานะครับผมแล้วก็เลขออเดอร์นะครับผมแล้วก็ข้อความนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหน้าการติดต่อแอดมินนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทำการเสียเวลานะผมก็จะขอกลับไปหน้าเดิมดีกว่านะครับ ขออนุญาตรีหนึ่งครั้งนะครับผมว่ายอดเพิ่มไหม ถ้ายอดยังไม่เพิ่มนะผมก็ขออภัยนะครับผมตรงนี้ผมก็จะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยนะผมจากตอนแรกมีแค่หนึ่งแชร์นะผมตอนนี้มาเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งแชร์แล้วนะผมประมาณนี้นะครับผมก็มาเสร็จสิ้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม กลับมาที่หน้าเดิมกันดีกว่านะครับ หน้าตรงนี้การติดต่อแอดมินผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยนะครับผมว่าการติดต่อแอดมินยังไงนะผม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแบบนี้นะผมก็อยากจะทำตามนะผมก็สามารถไปที่แนะนำเพื่อนได้นะครับ สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมก็จะได้ค่าอัตราคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับกลับแล้วนะครับผมขอบคุณครับ